บรรยากาศยามเช้า การทำบุญ นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า มื้อนี้ สาวเจนเทินติผ้า เบิ่งนะคะ บุญกฐิน บ้านยักขุ เพชรคือกันบอ เอาน้ำมาตรงนี้ให้ตะแหลมก็ได้ อันบ่ท่านได้พ่อหยาดน้ำตัวเพราะว่าบ่ท่านได้อันนี้บ่ท่านได้ถวายทานเลย เออ เนาะต้องถวายทานก่อน ต้องต้องถวายทานเรียบร้อยเนาะยกพระเขาเพิ่นบ่ท่านได้บอกให้ยกแหม ครัวจังไดผู้สิกินก็มี โอ้บ่โอ้ครัวให้น้องแน่ว่าติ โอ้นี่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 เนื้อเสือ เบิ่งเนื้อเสือเนี่ยพี่น้องมีหอดเนื้อเสือโอ้ยผู้หนึงก็ว่าครัวแน่น้องสิกินน้องสิกินครัวเคิงหนึ่งนะเพราะว่าคนมีผู้สิกินอยู่ นะ ลานไส้ได้นี่อันนี้ลานไส้กก รอบ่ลานไส้กกเป็นหยังจังว่าลานไส้กกที่เพิ่นได้ก้อนหมู <laughs> ได้ก้อนหมู <laughs> ก็เลยเอิ้นว่าหลานไส้กก ถ้าน้อยก็หมูเนาะ อืมไอ้ก่อนมันขิง อ่ามันขิงหลิงอ้าวอันนี้ พูดน่ะอันนี้ร้านสาวลาอันนี้ร้านสาวลายกไปนี่แม่ล่ะ
ไปทางหน้าไปทางหน้าเลย
ฮู้ ยกไปทางหน้าพุ่นติ เสิร์ฟทางหน้าติ ว้ายลูกหลาน ลูกหลานกระตุ้มกระโฮม อันอันสามหลานสี่หลานทางนั้นคือบ่มายกละบัดอ่ะ เฮ็ดหยังนอ เออมาแล้วว่าซั่นนำคนไปกันนะ อ่ะอันนี้หลานสาวหล่า อันนี้หลานสาวหล่ากำลังเป็นสาว จ้ากำลังเป็นสาวน้องหยังก่อนนี่ ฮะ
เวีย
เวีย เออเว้าดีๆนี่คือออกช่อง YouTube บ่ได้ยู YouTube ช่องสาวเจิ้น Channel นี่นี่นะออกอยู่เด้อถ้าเบิ่งเด้อเบิ่งกดไปเบิ่งในเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าเด้อ เออ อันนี้อันนี้คนสวยว่าอำเภอสนุมานเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่อยู่ในช่อง ช่อง YouTube ของสาวเจิ้นเทิ้น Channel นี่น่ะเด้ออยู่ช่อง YouTube ถึงเบิ่งในเบิ่งในงามงามพุ่นน่ะมีแต่ผู้งามๆเออผู้สาวบ้านนี้มีแต่ผู้งามๆว้าย ปาดโทเป็นบุญวาสนา ช่อง YouTube ของสาวเจิ้นเทิ้นนี่ ได้เว้าได้เห็นได้พ้อหน้าคนงาม
เป็น
เอ่อคนงามเนาะมื้อนี้เนาะ คนนะมีแต่ผู้งามๆส่งบุญเอาบุญให้เจ้าของ นะคะเตรียมตัวรับ
เดี๋ยวแต่ผู้เดียวนะบ่เอาละเบิดทุกคนได้บุญก็ได้เนาะ
ศีล บ่บุญของเพิ่นของเฮาของเฮานะต่างคนต่างสะสมบุญนะ สะสมบุญให้เจ้าของเอาสั้นๆซ้ำนี่สะก่อนมื้อนี่